แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยทำไมเป่ายากจังวะเฮ้ยทำไมเพชรเป่าใหญ่จังวะ
หุยผู้บ่าว เพชรบิวเป่าลูกโป่งเท่มากเลยอะ เพชรอะเป่าลูกโป่งสีแดงเหมือนที่ฉันชอบเลยอะ
หนูว่าบิวอะต้องชนะแน่นอน
แกมาเพ้ออะไรกันเนี่ยกากทั้งสองนั่นแหละไม่ชนะหรอก จะชนะได้ไงเป่าเป่าอะไรก็ไม่รู้น้ำลายเข้าหมดแล้วมั้งน่ะดูปากฉันนะคนที่เป่าอ่ะก็กากส่วนพวกแกอ่ะที่ชอบพวกมันเป่าอ่ะก็กาก โคตรกาก
หุยแกมาพูดแบบเนี้ยผู้ใหญ่เขาเรียกว่าอะไรนะ
เขาเรียกว่าปากหมา
เฮ้ยแรงไปเปล่าเขาเรียกว่าปากปีจอก็พอไหม
ปากปีจอแลดูสิปากฉันสวยจะตายสวยกว่าพวกแกนั่นแหละพวกแกนั่นแหละปากหมา
เฮ้ยปากหมาจริงเหอะ
เพชรเล่นลูกโป่งคนเดียวเหรอบ้าหรือเปล่า
ตอนแรกก็เล่นกับบิวอ่ะบิวบอกว่าปวดขี้มันก็เลยไปขี้ละ
เหรอแล้วเล่นด้วยดิ
อ่ะก็มาดิ
เฮ้ยเราจะปากหมาจริงวะ ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่หรือว่าเราจะคิดไปเองวะ ไปหาพวกนั้นดีกว่า
นี่ไง
อีพวกแกเล่นอะไรกันอะกากมากเลย
เฮ้ยพูดจาแบบนี้ได้ยังไงอะ เดี๋ยวระวังจะไม่มีใครคบนะ
ก็มันกากจริงนี่ทั้งกากทั้งอุบาท
ใช่ไหมพี่แกนะ เฮ้ยหน้าแกเป็นหมาเหรอ
หมาอะไรอ่ะ
ปากหมา
พูดกับพวกแกไม่รู้เรื่องเลยไปดีกว่า
ดินปากหมา
The next day.
นี่ทุกคนตอนนี้นะพี่กุ๊กกุ๊กมาบินโดรนดีกว่านี่ตั้งพิกัดโดรนไว้ตรงถนนแล้วก็บินขึ้นนี่เผื่อจะมีอะไรสนุกสนุกทำอ่ะนอกจากเล่นห่วงอืม ทางขวานี่ก็เป็นหมู่บ้านคน เผื่อเราอ่ะจะเผือกเรื่องชาวบ้าน บ้านคนตรงนี้ ดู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  นี่ก็มีทุ่งนาไงอุ้ยหมู่บ้านพี่กุ๊กมันก็เท่านี้แหละค่ะ แต่ว่า พี่กูรู้สึกว่าเหมือนจะมีลางสังหรณ์นะว่ามันมีอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรแวบๆเดี๋ยวนะเหมือนอะไรแวบๆทางซ้ายแฮะ หรือว่าตาฝาด เฮ้ยเดี๋ยวนะเราหมุนไปทางซ้ายก่อนนะเพื่อจะเจอทุ่งนา เฮ้ยเฮ้ยนี่มันเด็กผู้หญิงนี่ใครอ่ะหน้าคุ้นๆแฮะกำลังทำอะไรอ่ะเหมือนกระวนกระวายอยู่ตรงนั้นอ่ะ ตัวอะไรมันวิ่งตาม มันเหมือนกับ ตัวที่เคยเห็น
อืม
เฮ้ยมันวิ่งตามเด็ก วิ่งหนีแล้ว เฮ้ยทุกคนตอนนี้พี่กุ๊กตามพิกัดโดรนเฮ้ยอยู่ข้างหน้านะ
อืม
เดี๋ยวนะมันวิ่งตาม เดี๋ยว ที่คุ้นๆน่ะรูปร่างหน้าตาแบบนี้ไอตัวเนี้ยมีสีขาวมีฟันแหลมๆแล้วก็รูปร่างหน้าตาแบบนี้มันคือปอบหมา
อืม อืม
โอ้ยเต็มๆเลยแล้วน้องเขาจะรอดไหมทุกคนทุกคนคิดว่าน้องเขาจะรอดไหมคะถ้าคิดว่ารอดให้กดหนึ่งถ้าคิดว่าไม่รอดให้กดสองอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์นะ
อืม
มาดูกันต่อพี่กุ๊กอะเปลี่ยนพิกัดมุมโดรนไปตรงนี้เฮ้ยเฮ้ยกำลังวิ่งไล่ตามว่า น้องเขาล้มแล้วก็ มันหายไปไหนอะมันวิ่งหายเข้าไปในตัวเด็กอะ
นั่นสิ
เฮ้ย เด็กกำลังทุรนทุรายแล้วก็นอนแล้วก็ กลายร่างเป็นปอบหมา
อืม
ทำไมน้องเขาถึงกลายร่างเป็นปอบหมา
นั่นสิ
หรือว่าจะโดนคำสาป
อืม
ปอบหมาหมา ก็แสดงว่าชอบเห่า
ใช่
ชอบเห่าแสดงว่าปากไม่ดี
อืม
น้องคนนี้ปากไม่ดี
อืม